ครับ พามาเบิ่งสวนเงาะอัปเดตล่าสุด มื้อนี้วันที่ 4เมษายน 2568 เงาะรุ่นแรกที่ออกก่อนหมู่ ก็ถือว่าใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่ง ยังบ่ถึงกับทันได้เข้าสี ยังบ่ใหญ่ปานนั้น แต่ว่าหน่วยที่มันเป็นก่อนอีหลี มีเข้าสีก่อนหมู่ก็มี มันอยากนั่นก่อนหมู่นี่หน่วยจั่งซี้ นี่ลงมาได้ละ เข้าสีก่อนหมู่แล้วนี่ แดงก่อนหมู่ แล้วมีหน่วยเดียวสองหน่วยซั่นละ อันนี้เป็นรุ่นถัดมา บ่แม่นรุ่นแรกอันนี้ แต่ว่าอยู่ในต้นเดียวกัน อยู่ในต้นเดียวกัน นี่เฉพาะต้นแรก รุ่นนี้ รุ่นแรก รุ่นแรกนี่ออกประมาณ 9 ต้น 10 ต้นนี่ละ ที่หมากมันขนาดนี้นี่ มันยังว่าใหญ่ เนื้อมันก็สิประมาณส่ำฝ่ามือนี่ละ กำลังเห็นเปลือกแล้ว ก็ขยับใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง อันนี้รุ่นล่าสุด <coughs> ที่มันขึ้นรูปล่าสุด มีสวนนี่ สั่นก็สิคุเนี่ย ที่ให้น้ำหลายแน่ช่วงนี้ บ่หลายแล้ว แต่ว่าหลายกว่าเก่า แต่เก่าสิให้อยู่ประมาณ 30-40 นาที อันนี้เพิ่มมาเป็น 1 ชั่วโมง ย้านหน่วยมันร่วง อาศัยเอารุ่นนี้แล้ว ร่วงละ สั่นแน่ จักน้ำหน่อยน้ำหลาย ให้ไปตามเจ้าของเบิ่งนี่ละ สั่นแน่ก็หล่นแล้ว จักเป็นจั่งใดนี่ กำลังเรียนรู้ศึกษาไปนำ รุ่นนี้ก็ พอมีอยู่นี่ รุ่นนี้ก็มีติดขึ้นมา มารุ่นนี้ สั้นคูโคบอยู่รุ่นนี้ ร่วงส่วนหลายจะเป็นยังไงหมดนี่ น้ำหลายบ่ นี่จังได ตั้นร่วงสิ มันสิติดมันก็ติดโลดได้ล่ะ ให้น้ำซ้ำเก่าปกติมา ชั่วโมงหนึ่งเว้นมื้อหนึ่ง มันดินมันก็บ่แห้งนั่นปานใดครับ บ่ถือว่าหลายดอก ดินมันก็แห้งอยู่ ตั้งร่วงบ่ยังได มันยากจัง เบิ่ง กับกล้องให้เบิ่งก่อน แล้วก็รุ่นนี้ล่ะประมาณ กำลังขึ้นรูป นี่ มีอยู่บ่ถึงกับว่าเป็นทุกกิ่ง จั่งซี้ก็บ่มีนี่ มีนี่กิ่งนี่ พอมีปลาปลายไปอยู่ นี่ อันนั้นเบิ่งต้นนี้ติดกันนี่ มันก็มีอยู่เดี๋ยวเห็นบ่ล่ะคันไกลจังซี้ เดี๋ยวบ่เห็น เนี่ย ก็มีติดอยู่ บ่หลาย ประมาณนี้ละนี่ อันนี้ละ นี่มันลูก มันหน่วยใหญ่พุ่นละมันจังสิ เดี๋ยวเห็นแน่ ติดหน่อยติดหลาย นี่ก็รุ่นหนึงนี่ก็ได้ ขึ้นรูปซ่าจังซี่ละ เป็นห่วงอยู่รุ่นนี้ เนี่ยมันร่วงส่วนหลาย ถ้ามันออกขนไว้จังซี่กัน ให้อยู่นี่ สิติดอยู่ นี่ รุ่นนี้ขึ้นรูปไว้อยู่นี่ ขึ้นไว้ซุมนี่ ขนสวย ยังละมันติดแล้วนี่มันเพียแล้วบ่ มันดาดแล้วบ่ เบิ่งขนกับ ฮะเบิ่งนี่ หลุดติดมือออกมาเบิดแล้วเนี่ย น้ำหน่อยหรือน้ำหลาย ไปตาม ความรู้เจ้าของนี่แหละสักก่อน เดี๋ยวกลับกล้องมึงนะ ต้นนี้ก็ กำลังทยอย ติด ทยอย ดอกก็กำลังบานนะปนกัน มีทั้งต้นเดียวทั้งดอกบานทั้งกำลังขึ้นลูก จังซี่นี่ จังซี่ก็ขึ้นลูกแล้วนี่ ก็พอไว้ใจได้ครับซ้ำนี่ ล้นแน่ก็สิเหลืออยู่ เป็นลักษณะ อากาศเบิ่ง สังเกตว่า ดอก ซ้อที่มัน อยู่ต่ำๆหลบแดดแน่ มันสิติดดี เนี่ยคือจังต้นเนี่ยซุม มันออกดอก สุดก่อนนี้ต่ำๆสิ ติดนี่ต่ำๆสิ ถ้ายับขึ้นมาจังซี่บ่ติดนี่เห็นไหม นี่อยู่หน่วยหนึ่งสองหน่วย นี่คือรุ่นนี้ก็ดอกขึ้นมา ดอกรุ่นสองขึ้นมาเสริมนี่ รุ่นแรกนี่ร่วงไปแล้วนี่บ่เหลือจักหน่วยเลยนี่ หน่วยหนึ่ง นี่ เหลือหน่วยหนึ่ง นี่ละรุ่นล่าสุดนี่ ดอกบานแล้วกำลังขึ้นรูปประมาณนี้ สั้นเนี่ยก็ล้นคูโคบๆเลย สั้นแน่ก็ร่วงแน่อยู่ แล้วก็ขน เบิ่งขนก็ขนงามเลยล่ะ ก็สิบ่ติดอยู่บ่ นี่ก็หลายอยู่ ต้นนี้ กำลังเป็น มีปนกันบ่ออกพร้อมกันดอก มันจังซี่นี่ ดอกกำลังบานอยู่ก็มี แต่ว่าถ้าได้ขึ้นรูปประมาณนี้แล้วก็ พอวางใจอยู่นี่ หน่อยก็เหลืออยู่ดอกก็สิบ่ร่วงพรวดเทื่อเดียวที่ ก็ต้องล้นแน่ละธรรมดา ลูกได้คอรอเคแลมันก็ร่วงไป อีกอาทิตย์หนึงก็แล้วนี่สิรู้จักเหลือประมาณครึ่งหนึงอ่ะสมมุติพวกนี้ มีประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ30ลูก20กว่า30เนี่ย เหลือซะจัก ครึ่งหนึ่งหรือ20ลูก นี่ก็พอแล้ว เบิ่งต้นขนาด นี่สุดมันออกมาก่อนนี่ มันเป็นเน่าเลย เบิ่ง มันก็ยังโอเคอยู่ ได้รุ่นนี้ก็บ่ว่าแล้วเนี่ย ได้รุ่นนี้ก็สุดยอดเลยล่ะ พวกนี้ โอ้ โอ้ ฮังมดแดง โอ้ พูดอ่ะ โอ้ ต้นนี้ก็ มีอยู่ ดอกซ้อก็ถือว่ายาวอยู่ ถือว่าซ้อยาวอยู่นี่ ได้ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ นี่ก็เป็นยอดซะ แถวนี้มันใกล้ก่อไผ่ ก่อไผ่บ้านอยู่ข้างๆเลย งามันเนื่องออกมายังไม่ได้ตัดอยู่นี่ เนื้อทับโกบักเงาะแล้ว มันบ่มีเวลาอยู่ นี่ก็สูบน้ำไว้นี่ ประมาณนี้ล่ะ นี่ก็ ทยอยออกดอก ปะปนกันไปที่ละ ที่แล้วขาดน้ำหลาย เหลือตะกลางส่วนหลาย ปีนี้ใครแน่นี่ มันปิดก่อน นี่ถือว่ารุ่นแรกนี่ รุ่นที่พร้อมกันกับต้นแรกๆคนเลย หน่วยมันแดงบ่ล่ะจึงรู้จัก จังสิเป็นตะเบิง ก้านแข็งดีเลยนะ บ่พอน้ำบ่ ต้นนี้เป็นจั่งใดนี่ ออกแต่ยอดนี่ เป็นจั่งใดหมดนี่ มันใบมันบ่ได้รอบ สุดมันบ่จั่งใด ออกใบไปรอบนึงแล้วนี่ ออกยอดเป็นยอดอีกแล้วรอบนี้ก็ได้ ต้นเดียวนี่ มันเป็นจั่งใดหมด มันน้ำหลาย มันซ้ำหมู่อยู่ ต้นนี้ก็เป็นยอดด้วยกัน ว่าก็ยังมีดอกปะปนอยู่นี่ ก็ยังไข่อยู่มีประมาณนี้ เบิ่งต้นนี้ ต้นนี้ ดอกตอนแรกโอ้ดกขนาดนั้นล้นถิ่มบ่ติด มันเป็นดอกรุ่นหลัง ช่างมาติดหมากแน่นี่ ดอกฟังนี่ อันนี้เป็นดอกมันขึ้นมาใหม่เด้ซุมนี่ ดอกขึ้นใหม่ ดอกรุ่นแรกร่วงไปเพิ่นละแห้งร่วงไปเพิ่นละนี่ ดกคักตอนแรก เพราะว่าบ่ติด จะเป็นหยัง สั้นควบควบเลย ถ้าบ่ขึ้นรูปจังซี่นี่ จังได๋ก็ร่วงนี่ ถ้าขึ้นขนมาแล้วนี่ มีโอกาสติดแล้ว ลำไยมีอยู่ต้นหนึ่ง อยู่กลางสวน เมืองดอก เป็นหมากอยู่ พอได้ แยงได้ส้มอยู่นี่ อันได้ใหญ่ดอก พอจะหูว่ามันติดหมากนี่ล่ะ เพราะบ่ได้ให้น้ำลำไยนี่บ่ได้ให้น้ำบ่ได้ต่อน้ำใส่เลย ไม่รู้มันสิเป็นจั่งใดปล่อยธรรมชาติลองเบิ่ง เพราะมันปลูกดนแล้ว ต้นใหญ่กว่ากบเงาะอยู่ นี่ก็จะมันรุ่นได้แน่ฮะ ที่มันติดไปก่อนแล้วก็มีนี่ ดอกน้ำหลังนี่ก็อีก เนาะปนกันไป ติดรุ่นใดก็เอารุ่นนั่นล่ะ เบิ่งต้นนี้ ต้นนี้เป็น ใส่ ระบบน้ำยังใส่เป็นหัวมินิสปริงเกอร์อยู่ หัวมินิหัวเดียว เนี่ย ทดลองเบิ่งว่าน้ำมันสิเหมาะสมปานใด นี่ใส่แล้วหัวเดียวนี่ มินิสปริงเกอร์ ต้นอื่นเปลี่ยนเบิดแล้ว มาเบิ่งดอกมันบัด ถามว่าออกดอกดีบ่ก็ถือว่ามันออกดอกใกล้เคียงกัน มันบ่เป็นดอกหลายรุ่นนะ มันก็เพิ่งออกต้นนี้ ว่ามียอดบ่ก็ยังมียอดปะปนอยู่นี่ ยอดก็ปะปนมาอยู่ คือจั่งซี้ นี่ก็เป็นยอด ดอก ถ้าสังเกตเบิ่งแล้วนี่ก็หัวมินิหัวเดียวนี่ก็ถือว่าเหมาะอยู่ แต่ว่ามันใกล้ต้นลำไยนำ มันอาจสิบ่ถืกแดดปานใด มันอาจสิชุ่ม อาจสิชื้นอยู่แหน่ก็บ่จัก มีผลหลายอย่าง รอเบิ่งว่ามันจะติดบ่ น้ำหัวมินิหัวเดียว มันสิเหมาะบ่ นี่เป็นรุ่นแรก ซุมนี้ รุ่นแรก